ดูวิธีใส่ผ้าเวฟนะฮะให้ถอดน็อตตรงนี้หนึ่งตัวนะฮะตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับเสร็จแล้วเอาเหล็กตัวนี้ออกมาวางอย่างนี้นะฮะ
เออได้ไม่เพราะว่า มันอยู่ในรถไงเดี๋ยวพี่ ยังไม่ได้ให้พี่ฝันไง เออเออโอเค
นะครับ ทีนี้ถอดเฟืองนะฮะ
โอเคโอเคครับ
เอาเฟืองมาวางเรียงไว้นะฮะตำแหน่งใครตำแหน่งมันนะฮะดูนะฮะ นะครับ ด้านไหนอยู่ในคว่ำลงนะฮะโอเค ครับ นะครับ
คุณยอมแล้วนะ
เอาตัวออกนะฮะ
อืม
ถอดสลักนะฮะตัวนี้ออกนะฮะแกนเหล็ก ครับเสร็จแล้วแกนนี้ออกไปเลยนะฮะลูดออกมาทางด้านนี้นะครับ นะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ถอดแกนตัวนี้ออกนะครับถอดบูทออกนะฮะยกผ้าเวฟใหม่ลงไปนะฮะ สมมติว่านี่เป็นผ้าเวฟใหม่นะฮะโอเคใส่ลงไปอย่างนี้นะฮะ ผ้าจะตึงอยู่ที่ด้านบนนะครับ โอเคเสร็จแล้วตัวนี้วางไว้อยู่ผ้าจะตึงอยู่ที่ด้านล่างนะครับ นะฮะเสร็จแล้วใส่แกนตัวนู้นครับ นะฮะแล้วเสียบเข้ามานะครับ แล้วก็ล็อกสลักนะครับ อย่างนี้นะฮะ
6061ใช่ไหม
ครับ นะฮะเสร็จแล้วก็ใส่บูทนะฮะสองข้างนี้นะฮะ ใส่บูทก่อนครับ
2 6061ถ้าพี่จำไม่ผิดเดี๋ยวไปดู
นะฮะสองข้างอย่างนี้นะครับ นะฮะ
เดลิเวอรี่เฟรมของมอเตอร์
ครับเสร็จแล้วก็ใส่เฟืองเข้าไปนะฮะตัวนี้นะฮะ ตัวล่างนะครับ นะฮะตัวบนอีกตัวนะครับ โอเคนะฮะใส่เหล็กประคองนะฮะน็อต2ตัวนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ไปใส่นะฮะตัวนี้เวลาใส่เข้าไปแล้วนะให้กด9 stop ตอบ yes นะครับที่จอนะครับ